ชาวลัคนากันในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคม การงานช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางนะคะ มันจะไปแบบ มีทั้ง ไกล ไกลมากไกลน้อยใกล้ไกลอะไรก็ว่ากันไป นะ อาจจะเหนื่อยซะหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ พิสูจน์ทุกอย่างอะเหมือนกับว่า ลองดูซิคุณออกนอกสถานที่คุณจะมีความสามารถแค่ไหนเราคิดไปในข้อนี้ก่อนนะคะ เป็นเหตุให้ คุณ ประสบความสำเร็จได้เลย หมายความว่าเป็นช่วงที่คุณได้ทำผลงานของคุณแล้วก็ได้ present ทุกอย่างออกมานะคะ ก็ถือว่าสำเร็จดังใจปรารถนาเลยนะคะ ก็เป็นข้อดีนะ ส่วนการเงิน ดีกว่าที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาแบบเต็มที่ อันนี้ถือว่าดี สิ่งเดียวก็คือ บริหารจัดการเงินให้ดี เพราะว่าเงินเข้าเป็นช่วงที่ดีก็เก็บหอมรอมริบให้ดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเผื่อไปใช้จ่ายอย่างอื่นเนี่ยคุณก็ต้องสำรองไว้ด้วยเนาะ ส่วนความรักคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ดีนะคะ อันนี้ที่ดูมานี่คือลัคนากันนี่ถือว่าดีนะ การงานการเงินความรักสอดคล้องกัน ก็เลยส่งผลให้ความสัมพันธ์มันดี มีอะไรก็พูดคุยกันได้แบบมีความสุขช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรก็ขอให้ความรักราบรื่น แล้วก็ อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจแล้วก็คอยผลักดันกันให้ประสบความสำเร็จตลอดไปนะคะ